ท่านข่าวชาวใต้ข่าวเล็กไปเลยที่มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยนะครับนำโครงการสุขภาพดีใต้พระบารมีให้บริการทันตกรรมแก่เด็กด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดพังงาครับ โดยนายเอกรัฐลีเส้นผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับเป็นประธานเปิดโครงการสุขภาพดีใต้พระบารมีณโรงเรียนเทศบาลท้ายช้างอำเภอเมืองจังหวัดพังงาโดยมีหม่อมราชวงศ์ จิรากรอาภากรนะครับเชษฐวิทย์นะครับกรรมการอำนวยการมูลนิธิสงเคราะห์ ของเด็ก
ค่ะ
สภากาชาดไทยนะครับนางสาวนิราชาบัณฑิตชาติรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานาวากรียิ่งโนสมาลีเส้นนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาพร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดนะครับนะและก็คุณกิตติวันอนุเวสกุลรองประธานกรรมการมูลนิธิแม็กแอปปี้แฟมิลี่ผู้แทนจากมูลนิธิทันตแพทย์เอกชนประเทศไทยตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นนะครับคณะครูผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยเข้ารวมกันซึ่งกิจกรรมนะครับก็มีการบริการทันตกรรมแก่นักเรียนโรงเรียนเทศบาลบ้านทายช้างเพื่อสร้างสุขอนามัยให้เยาวชนโดยไม่คิดมูลค่ารวมทั้งให้ได้ความรู้ด้านของการเฝ้าระวังพฤติกรรมเสี่ยงการดูแลสุขภาพในชีวิตประจำวันเพื่อให้มีสุขภาพร่างกายที่ดีและก็สามารถเข้าถึงบริการทันตกรรมได้อย่างเท่าเทียมทั่วถึงครับ
ค่ะพอมาแล่งถึงโครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมีนะคะ โครงการนี้คุณผู้ชมคะเป็นโครงการออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ค่ะสำหรับเด็กด้อยโอกาสที่เขาไม่สามารถจะเข้าถึงบริการของภาครัฐในจังหวัดทั่วประเทศกันเลย
อืม
เป็นการผนึกกำลังค่ะระหว่างสภากาชาดไทย
อืม
โดยมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงาโรงพยาบาลทันตกรรมมหาจักรีสิรินธรมหาวิทยาลัยมหิดล มูลนิธิแม็กแฮปปี้แฟมิลี่ค่ะ มูลนิธิทันตแพทย์เอกชนประเทศไทย รวมไปถึงส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องทุกระดับของจังหวัดพังงาเลยนะคะ ทั้งนี้ค่ะ มูลนิธิแม็กแฮปปี้แฟมิลี่ค่ะ เขาได้มีการดัดแปลงรถค่ะ ให้เป็นรถทันตกรรมเคลื่อนที่ประกอบด้วยห้องทันตกรรมเนี่ย1ห้องค่ะ และก็มีห้องเอ็กซเรย์ฟันอีก1ห้อง มีอุปกรณ์ทำฟันภาคสนามนะคะ โดยมีการกำหนดจัดนะคะ
อืม
ตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงต่อเช้าค่ะ 8 ถึง 11 สิงหาคม 2566 ในพื้นที่ของ4อำเภอด้วยกันค่ะ
อืม
โดยแรกวันที่ 8 ที่ผ่านมาเนี่ยเข้าให้บริการไปแล้วที่โรงเรียนเทศบาลบ้านทายช้างอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพังงาค่ะแรกแต่ว่าค่ะ9 สิงหาคมให้บริการที่โรงเรียนบ้านบ่อเส้นอำเภอทับปุดและวันนี้ค่ะให้บริการที่โรงเรียนตะกัวป่าเสนานุกูลอำเภอตะกัวป่าส่วนพรุ่งนี้ค่ะต่อเช้าให้บริการที่โรงเรียนทุ่งโพวิทยาอำเภอตะกัวทุ่งค่ะ
อืมนะครับ
เรื่องฟันนี่เป็นน่าสำคัญเลยนะเด็กๆเนี่ยบางทีอย่างแปรงฟันไม่ค่อยสะอาด
อืม อื
แล้วก็ปวดเจ็บฟันที่เนี่ยปวดถึงสมองนะบางคนก็บอกไว้ฉะนั้นต้องให้ความสำคัญค่ะ
ม ครับนั่นเลย ครับ